เปิดตัวกับเจ้าร้อยเก้าสิบแรงม้าครับ รถห้างรถห้าง นี่ ขอบ สิบเก้าจุดห้า ครับ มามา ถอยใส่เลยถอยใส่เลย โอ้พี่หลงนี่ตามตูดเขาติดๆเลยครับ ว้าวโอ้ยตะลมเลย ไงกรบ ฝุ่นตลบอบอวน เอา วันนี้อยู่กับทีมงานเสียน้อยครับ กับพี่โม่ นี่ วันนี้ลอกนาครับ พ่อแกขับเองครับ อู้นี่ลอกลึกตักสบายเลยครับอุ้มเอาอุ้มเอางานใหญ่ อ้าว สายพานย่อนแล้วท่อแก สวัสดีไปยังทีมงานนะครับ งานยังอีกยาวไกลครับทีมงานนี้ อืม พอแล้ว <laughs> โอ้ ใส่ตามกระบะบอต่อแก โอ้ ดู ไป เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ มาสิบล้อครับ พี่หลง หกยี่สิบหก สองร้อยยี่สิบแรงม้า เกียร์ฟูลเลอร์ โอ้ บรรยากาศอื้อหือ เห็นไหม รถไม่มีบังฝุ่นก็ฝุ่นคือเก่า อืม ตามมาด้วย พี ศูนย์ เก้า จริงๆน่าจะเป็น พี ศูนย์ เก้า นะครับไม่ใช่ พี โอ เก้า นะ เออเพราะว่า เห็นไหม พี สิบเอ็ด นะอันนี้น่าจะเป็น พี ศูนย์ เก้า นะ พี ศูนย์ เก้า น่าจะเป็น พี ศูนย์ เก้า ไม่ใช่ พี โอ เก้า แน่นอนนะ อย่าง เจ โอ ก็น่าจะเป็น เจ ศูนย์ แปด นะครับ อืม แต่คนไทยเรียก O ครับ น่าจะเป็นศูนย์มากกว่า เอช โอ เจ็ด ดี เห็นไหม น่าจะเป็น เอช ศูนย์ เจ็ด หรือเปล่า อืม เอช ศูนย์ เจ็ด ดี ครับ น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับ ไม่ใช่ตัว O แต่คนไทยเรียกติดปากว่า O ครับ โอ้ ลมก็ไม่มีดู วนฝุ่นวนอยู่แถวนี้แหละ สิบล้อ น่าจะสองร้อยแปดนะ เพราะว่าหกล้อร้อยแปดสิบ เอ้ย ร้อยสี่สิบ คูณสองครับ ก็น่าจะเป็นสองร้อยแปดสิบนะครับ ดูการทำงานของพี่โมนี่ โอ้ แจ๋วเลยครับ อู้ ไป นี่ถ้าราคาถูกๆ ตัดทำหกล้อนี่แจ๋วเลย บางคนก็ถามว่าตัดทำไมเสียรถ อืม บางทีหน้างานสิบล้อมันก็หายากครับ มันต้องเทแปลงครับ หน้างานสิบล้อไม่ใช่จะหาง่ายๆครับ ต้องงานเทแปลงครับ งาน งานเทตามซอยชาวบ้านนี่หมดสิทธิ์นะครับ หมดสิทธิ์เลยครับ ต้องหางานแปลงอย่างเดียวครับสิบล้อ ไปกับงานหลวงครับ อื้อหือ พี เอ็ม สองจุดห้า เต็มๆครับ อื้อหือ นี่มาแล้ว เก้าหมื่น ครับ รถเก่าทำเงิน ไปได้ครับ ไม่รู้ว่าเกียร์อะไรนะ อาจจะเป็นอีตันครับ อืมมา คันนี้ เอฟ ซี ให้การตอบรับค่อนข้างดีเลยนะคันนี้ สวัสดีครับ โอ้ ต้องใส่แมสหน่อยนะครับขับคันนี้ วันนั้นผมพานั่งนี่โอ้ยฝุ่น หายใจแทบไม่ออก แต่เขาชินแล้วมั้งนี่ เครื่องร้อยสิบห้าครับ เกียร์เอ้ยเฟืองท้าย ไม่แน่ใจนะ แต่ปีสโลครับ แต่เป็นเฟืองรอบเร็ว อู้ ไงกรุ๊ป เอ วันหนึ่งยี่สิบเที่ยวก็คูณเอาครับน้ำมันไม่ถึงพันนะคันนี้ ยี่สิบคูณร้อยสี่สิบนะครับ ไป นี่วิ่งได้สบายๆเลยครับ ดีครับ โอ้มาจากไหนนี่มาสายแท้
ทำไอ้ตัวนั่นมา
ซ่อมรถดิ โอ้มีไหมน่ะน้ำมันน่ะ ถังเดียวก็พอแล้วครึ่งวัน ซ่อมรถครับคันนี้เพิ่งมา เออเอาไงเสียน้อย
เพราะว่าฝั่งทางนู้น
พี เอ็ม สองจุดห้า
ส่วนมากฝั่งทางนู้น
เออเทศบาลมา
มันได้วิ่งฝั่งทางนู้นนะ
ค่ะ
คือ ก็จะก็จะรถนั่นแหละรถไอ้ตรงทางโค้ง ไอ้ตรงที่หน้าบ้านของ
ที่ที่ที่ตอนฝั่งตอนนู้นน่ะน้าน้อยน่ะวิ่งฝั่งนู้นไอ้รถขาววิ่งรอบรอบรอบแรกเนาะที่วิ่งวิ่งฝั่งนู้นแล้วก็เรื่องปรับดินน่ะในส่วนของกองช่างเขาก็ฝากมา
นั่นนะ ใช่ อืม
อันนี้หนูถ้ายังไงอ่ะไปรดน้ำให้หนูทำความสะอาดให้หนูในช่วงตรง พอเลยมาหน่อยน่ะข้างหลังไอ้ตรงที่ที่ที่มันเป็นดินที่ลงมาในถนนเยอะๆอะค่ะ แค่ทำทำให้มันกลับเข้ามาแล้วก็พรมน้ำพอพรมน้ำเสร็จ
อ๋อ
ความฝุ่นมันก็จะค่อยๆลดลงไปในส่วนในเนื้องานน่ะ
ครับ
มันมันห้ามไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
มันนี้แต่ว่าเมื่อกี้เส้นที่ว่าซอยซอยทะลุขึ้นไปตลอน่ะค่ะ
อันนี้ก็คือเทศบาลมาขอความร่วมมือให้รดน้ำเฉยๆนะครับไม่มีอะไร
อ่ามันจะ มันจะเสียอยู่ไอ้ตรงโค้งหักศอกนั่นแหละเห็นอยู่
ค่ะนั่นแหละเอ๊ะ
อืม
คือ
เพราะว่าเราคุยกันแล้วแหละ
นี่แหละรถดินจำเป็นต้องมีครับรถน้ำครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนตอนเนี้ยมันยังวิ่งอยู่ คือถ้าเสร็จเดี๋ยว
เสร็จแล้วค่อยไปเคลียร์ทีเดียว
เออจะเอารถเตะไปเกตแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ ไปปรับเคลียร์
พี่จะปรับให้ใหม่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะเอาหินทุบมาลงให้เที่ยวหนึ่งอ๋อ
ค่ะพอพอพอ
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับ นี่คือ ให้มาขอความร่วมมือ ฝุ่น พี เอ็ม ก็เดี๋ยวจะเอาน้ำมารดให้
นั่นแหละถ้าหลังจากที่เสร็จสิ้น
อันนี้ข้อตกลงก็คือเอาน้ำมารดเอาหินมาเท
จะมีจุดเดียวตรง
ใช่มันจะยุบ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 หน่อย
ได้เลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วถ้าเสร็จสิ้นแล้วค่อยก็ไปดำเนินการค่ะจะได้มาช่วยกันมาช่วยกันแก้แล้วก็ถ่ายรูปกันว่าทำ
ที่บอกอีกทีก็ได้เดี๋ยวผมจะมาช่วยดูให้
อืม
เสร็จแล้ว
ครับ
ปิดงานแค่นั้นแหละพี่
ในส่วน ในส่วนของตอนที่ลงก็เนี่ย ขอความร่วมมือว่าโทรหาพวกหนูหนูจะได้ลงมาถ่ายจะได้เขาจะได้เห็นว่า
อืม อ่ะ ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม